นี่ก็จะเป็นเยลลี่นะครับเฮ้ยทุกคนทำไมมันไม่เหมือนแบบว่าลูกโลกลูกตาแล้วก็ลูกอวกาศแล้วก็ลูกบอลที่เป็นสีขาวเนาะนะครับกับดำเนาะ คล้ายๆแบบว่าลิ้นจี่อะไรพวกนี้เนาะ เดี๋ยวเรากินกันเลย อืม นี่ครับทุกคนไส้เหลืองเลยอ่ะ อืมอร่อยมากเลยครับ สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oilmonz Channel นะคะ เย้ วันนี้นะครับเราก็มีของแปลกมาให้ทุกคนเห็นกันอีกแล้วนะครับทุกคนนี่ก็จะเป็นเยลลี่นะครับเฮ้ยทุกคนทำไมมันไม่เหมือนแบบว่าลูกโลกลูกตาแล้วก็ลูกอวกาศแล้วก็ลูกบอลที่เป็นสีขาวเนาะนะครับกับดำเนาะ นะครับทุกคนอันนี้ก็คล้ายคลึงกันเนาะกับขาวกับดำเนาะนี่แต่แค่มันเป็นสีเหลือง นี่เห็นไหม แล้วก็เทนนิสก็จะเป็น ขาวตรงนี้แล้วก็เขียวนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกเบสบอลเนาะนี่ นี่ครับนี่ก็จะมีรอยเชือกเนาะเหมือนในการ์ตูนเหมือนในการ์ตูนโดเรมอนเลยเนาะ แล้วก็ นี่ครับสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้ นี่เห็นไหมเบสบอลบาสเกตบอลนั่นเองนะครับ นะครับทุกคนเห็นไหมนี่ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปกินนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เรานะครับงั้นเราไปกินกันเลยครับเดี๋ยวนี่เห็นไหมนี่เดี๋ยวเราไปกินกันเลย เดี๋ยวเราเริ่มจาก อันนี้กันกันเลยนี่นี่นะครับ นี่อ่ะแกะแกะเลย อึบ นี่ครับก็จะมีแบบว่ากล่องติดตรงนี้มาด้วยเนาะ ขอขอเอาออกก่อนเนาะครับ อึบอึบ ออกก่อนเนาะ ก็นี่ทุกคนเอาออกได้แล้วเนาะนี่ จะเป็นลูกประมาณนี้เลยแดงแดงขาวเนาะไปกินกันเลย นี่คนก็จะมีสลัดชื่อไว้อยู่เนาะ กลิ่นก็หอมเนาะครับเดี๋ยวเราแกะกันเลย อึ๊บ ขอแกะก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง นี่นะคะทุกคนเราก็แกะออกมาได้แล้วน้องก็จะเป็นลูกสีขาวๆแบบนี้นะครับนี่ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแดงที่ เดี๋ยวเราไปดมกลิ่นกันเลย คล้ายๆแบบว่าลิ้นจี่อะไรพวกนี้เนาะ คล้ายๆพวกพีชกับลิ้นจี่เนาะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลานะไม่ใช่ดิเสียนาฬิกานะเฮ้ยไม่ใช่ครับเสียเวลาถูกแล้วนะฮะครับนี่เดี๋ยวเรากินกันเลย อืม นี่ครับทุกคนไส้เหลืองเลยอ่ะ อืมอร่อยมากเลยครับ นะครับทุกคนผมขอหลับตาหยิบเนาะคราวนี้ ก็จะได้เป็นลูกเทนนิสเนาะนี่ แกะเลย นะคะทุกคนแล้วก็ แกะได้แล้วนี่ต่อไปก็อันนี้ครับก็เป็นลูกสีเขียวๆสีที่ตามผมชอบเลยเนาะ กินเหมือนแอปเปิลเนาะทุกคนก็ไม่ต้องเดาเนาะอืม แต่เรากินกันเลยครับ อืมทุกคนใช่สีเขียวผมชอบมากเลยเห็นไหม อืม เห็นไหม แล้วขอกินระบุไส้ก่อนนะ อันนี้แอปเปิลเขียวเนาะ ไส้เป็นแอปเปิลเขียวเดี๋ยวเราไปอันต่อไปเลยครับ ก็วันนี้ก็ขอหลับตาสุ่มโชคเอาเนาะ ก็จะได้บอลเนาะ ที่สีเหลืองเลยอันนี้ผ่านไปสองอันแล้วเนาะ อันนี้ก็อันที่สาม อันนี้ก็มาจากเกาหลีเนาะทุกคน ก็วิธีการแกะสำหรับเด็กเนาะก็กดตรงนี้ เพื่อให้ออกมาเนาะ เห็นไหมนี่ออกเลย นี่บล็อกทีเดียวออกเลยเห็นไหม นี่ อึ๊บอึ๊บอืม ทุกคน อันนี้ยังอันนี้ยังระบุไม่ได้เนาะเพราะว่าหอมมาก ตอนแรกทุกคนคิดว่ามันเป็นเลมอนอะไรพวกนี้เนาะ แต่ผมรู้ว่ามันเป็นส้มหรือว่ากล้วยเนาะเดี๋ยวเราไปกินกันเดี๋ยว อืม คือทุกรสชาติอะเราระบุไม่ได้เลยว่ามันเป็นรสอะไรเนาะแต่แต่มีระบุได้แค่เดียวก็คือลูกเทนนิสเนาะ
Okay.
คือลูกเทนนิสเนี่ยมันกลิ่นชัดเลยก็คือแอปเปิลเนาะ เดี๋ยวเราไปอันต่อไปเลยครับ อันต่อไปก็คือ นี่บาสเกตบอลก็เหลืออันเดียวแล้วเนาะ นี่ครับทุกคนก็ลูกสีส้มๆนะเหมือนที่เราเคยโยนโยนกันเนาะ ผมลืมบอกว่าการแกะตรงไหนครับคนทุกคนเห็น คิว อาร์ code ตรงนี้ไหมครับให้ทุกคนแงะตรงตรงนี้นี่ตรงนี้ครับแล้วทุกคนก็ ค่อยๆลอกไป เพราะมันจะติดกาวสองหน้าเนาะนี่ พอแกะเสร็จแล้วเนาะเนี่ยมันจะหนึบๆนิดนึงแล้วก็ เอาขึ้นมาเลยครับ อืมอันนี้ น่าจะรสส้มอ่ะไม่ก็รสอื่นเนาะทุกคน ไม่รู้ว่ามันเป็นรสอะไร เดี๋ยวขอกินเลยเนาะ ยัง รู้แล้วทุกคนมันเป็นรสอะไร รสโค้กทุกคน ไม่มีอะไรที่แบบว่าแบบว่ามันเหมือนน้ำอัดลมมาก่อนเลยทุกคน ปกติทุกคนจะเห็นแบบว่ามันเป็นรส ผลไม้นู่นนี่นั่นเนาะทุกคนแต่นี้เป็นอันแรกเลยนะที่ที่เขาทำมาจากแบบว่าน้ำอัดลมเนาะทุกคนเนาะ นี่ นะคะทุกคนครับมีใครที่แบบว่าอยากกินครับแต่ว่าไม่รู้ว่า ซื้อซื้อตรงไหนนะครับหรือว่าซื้อที่ไหนนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งทิ้งช่องการติดต่อไว้ด้านล่างนะครับก็สำหรับวันนี้บ๊ายบาย อืม